สวัสดีครับผม รุดดี้ ยินดีได้รู้จักครับ ทำไมมันชื่อเหมือนกันเลยวะไอ้เหี้ยสองคนนี้
Radiant team pick. Radiant team pick. Your turn.
เอามึงข้ามแล้วแม่เจอพลังคนไทยกระทืบอีกรอบไอ้สัตว์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ทีมไทยทีมไทย
ไอ้ไปกลางคนนี้ไปกลางคนนี้ ไอ้กูด ไป carry
I go carry กู carry เอง ไปไกลๆตีน go off someone
To pick.
ไอ้กูดตบพี่ทอยไป
พี่กูดเอาเยอะๆเลยพี่
ตบพี่ทอย
แพ้เราพี่แพ้เรา
ไป แบก ด้วยนะน้อง
เอาตัวดีๆหน่อย teamfight ขอ teamfight หน่อยเว้ย ขอฮีโร่ teamfight หน่อย
teamfight ไอสัตว์เย็ดแม่แบกไม่ได้เดี๋ยวมึงโดน
Is it spring already?
สู้ไม่ได้นะเวลหนึ่งอะ
ให้รับไพ่กาวพอ
โอเคครับกัปตัน
ได้เลยครับเส
ครับโอเคครับ
ทำไมมึงตบพี่ทอยแบบนั้นเลยวะกู๊ดมึงเก่งยังวะ
พี่เขาแก่แล้วครับ
โอ้โห ไอ้ทอยแก่
ทีมไอกูดมันไม่มีใครเอาตอนแรกด้วยเลยมารวมตัวกัน และพี่ทอยโดนตบเป็นเสี่ยวเลยฮ่าราชารูเหม็น
เฮ้ย
มึงอะแก่ เย็ดแม่ ไอ้ที่เก็บรูนไม่ได้สมุนล็อกมาลักตัวเดียวไอสัตว์
I am under attack! Here I come! Mine! Oh. Oh. Storm Force 5! Let's have the spotlight!
มันไม่รัก
Without a doubt! That's the spirit! Storms are coming! Like the wind!
เฮ้ย มันชาร์จเดชาร์จมิดชาร์จมิด
Radiant's courier has been killed.
Feel the power! Attack! Ha ha!
ลองอินโวเกอร์ซันไตลองอินโวเกอร์ซันไต
ไหนวะ
ไม่ตายไม่ตาย ถ้าโดนเรียกกู
มา เย็ดแม่
มรสุมสัตว์เลยว่ะยันแม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นกับสตอม คลิปตัวหนึ่ง เอามา ไอ้ glimpse ไอ้ glimpse
Your bottom tower is under attack.
Nice. I have ulti. Just wait, rune.
Your bottom tower is under attack.
I got arcane, you can use it.
มาว่ะพี่ดีทีมเราเริ่มอินเตอร์แล้วพี่ดีเริ่ม speak English.
Double damage.
Can glimpse
มึงเปิดระบบรถไฟปะกูถามหน่อยไอ้สัตว์
เป็น TP โอเค
โอเค reset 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 ไม่มี glimpse Queen มา Queen มาดูหน่อย ดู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  ลอง Queen Nice.
ว้าว
Your storm was coming.
Communication very good.
ออกได้ปะเพื่อน โอ้โห กูบอกออกคุณคุกกี้เข้าอ่ะผมชอบนะ เออสวย
ตามแผนครับ
อาเคนอาเคน
Storm Force 5.
เล่นก่อนได้ปะกูคิดไม่ถึง
I'm under attack. Where's the party?
มาว่ะพี่ดีเล่นก่อน
So good.
ดีดีเทคป่ะดีกูมีกิมโพซิชั่นหน่อย3วิถึง3วิถึง
ทเวนทเวนทเวนโกมิด
ตายไปเลยเย็ดแม่
เออมึงตายมั้งเหอะ
สเปซสเปซสเปซ
ห้าตัวไอ้สัตว์
กูจับเบอร์
เบดเบลนะรีบปันตีนะไอ้สแนป
ได้ครับ
ขอบคุณคุณฟอร์ตี้สำหรับสมาชิกเดือนที่40อยู่ด้วยกันนานๆนะ
มีกิมเมอร์มีกิมเมอร์
ต่อ มันตายเหอะช่างมันเถอะ
อุ๊ยหวานปูนาพี่ดี้
หวานฟูนา go top go top เดนมิด แล้วมึงรีบไปไหนอะ
วัยชรามักจะใจร้อน
Main character main character
คนแก่มักจะใจร้อนแต่ไม่เป็นไร
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหวานปูนา
พี่วับล่างปะ
Your bottom
โอ้โห
นี่
tower is under attack.
ซีดีซีดี
เดินเกมแบบหวานปูนา
โอ้
ซ้ายทีขวาที
กินไม่ทันว่ะ
เฮียมันไม่ฟาร์มต่อไว้สัตว์
ไปแล้ว รู้มากเนาะ โอ้ย ก็เป็น
Your middle tower is under attack. Radiant structures are
ใคร ลิ้มสี่วิ เปิดไปใช่หน่อย ดิ สวย
เฮียนี่เก็บทอร์นาโดไว้สุดท้ายกูตลอด เลยวะ
Solo queue
กูมีกิม
Your top tower is under attack.
Without a doubt. Blown away.
แค่โหดเนาะบิดเลน 10K
Bottom tower is under
บ้ามาก
มันจะเล่นนะเดี๋ยวกูวับไปแต่ว่า20 วินะ ต่อก่อนได้นะยื้อเดินได้ไหม 20 วิว่าไม่ได้15
อินวอล์กอินวอล์ก
วิ ทำไมมันถึงสู้วะทีมกู
สตอมอยู่ไหนวะ
เย็ด
โอ้ย
ผมไม่ขึ้นไป
แม่ให้กูพักมั่งเหอะไอสัตว์ จะเป็นฟาร์มบนเดี๋ยวกูฆ่ามันด้วยตัวกูเองมาดู
โอ้ยเฮียมิดเลน
โอ้โห main character syndrome
โอ้โห so good this guy
ไอ้เฮียดูมิดเลนดิเฮียโง่สัตว์
The enemy's
มาแล้วมาแล้วช็อ
อินวอล์กอะอินวอล์กอะอินวอล์กอะ
ตนี้ช็อตนี้มาแล้ว ดู
โอ้
มาว่ะ solo queue
Solo queue solo queue
เฮ้ยมาว่ะเฮีย
อุ้ยดิฟหลบซ้ายดิฟหลบขวา
ตายทีขอร้องตายทีแหละ
แม่ไอ้เหี้ยหมูมาไอ้สัตว์มันตายมันตายหมูมันมาเว้ยไอ้สัตว์
แทนที่จะยืนตีเขาโอ้
ไม่ได้ไอ้เหี้ยหมูมันชน
โทษโทษโทษครับโทษครับด่าได้
มันตายไปแล้วไอ้สัตว์มัน2-1เมื่อกี้
มาอีกแล้ว solo queue
กาแสงสีทองลุย ครั้งนี้ มา
มิดเลน 10K
เดี๋ยวกูฆ่าควีนดักตักคลิปให้ไปเลย
เย้
เกี่ยวกับโปเกี่ยวกับเออ
Has fallen.
มาว่ะ
ว้าว โดนกระทืบ
ออกมาดิ มาว่ะเฮีย
ปากกาแสงสีทอง
กูไม่โดนนะสัตว์
อุ้ย
โอ้โห ไอ้นี่ เฮ้ย
อุ้ย
เกิดไปเปล่า
ช่วยไง
เฮ้ย
ตายอยู่แล้วเมื่อกี้ เอาแม่งอีกทีหนึ่ง เอานะเอานะ
เฮ้ยต้องมีคน
พี่ดีสั่งลุย
กูจุกแล้วกูจุกแล้วกูจุกแล้วโปกได้แล้วโปกได้แล้ว
บล็อกสเวนดิ
Your bottom tower is under attack.
ตายตายตาย
เอาดักกูไปถือไหม
ทับไม่มีช่อง สมเพศ
เอาให้ตาย
BKB เชนเชน
เชนโอ้
Was that a spotlight? On me?
ว่าแล้ว
ไป
The spirit moves me.
กูว่าแล้ว
แต่เป็นไงโดนจริง
สเวน สเวน2 วิทันไหม โอ้ตายวะ <laughs>
มา
ต้องดูกูว่ะเมื่อกี้กูว่าแล้วกูต้องโดน
แตกแตก ได้วนก่อนกูดเล่นได้กูด
โดนเย็ดว่ะเฮีย บิ๊กอินเข้ามาพี่
ยิ้ม4 วิ โซนแล้วโซนแล้ว แย่แล้ว
ได้เลย
เอาตะเวนได้ไหมตะเวนได้ไหมเปิดเลยเปิดเลย
กูรอกิมกูรอกิม กูบายมากูบายมากูบายมา ไป ไปเลย
กูแม่งแบกสัตว์
นู่นคนนี้คนนี้นี่
The enemy's middle barracks
ต้องออกว่ะ
The enemy's middle barracks has fallen.
อินวกอินวก
มีสโมกอ่ะ
ไปดิชั่นหน่อยดิชั่นหน่อยดิชั่นหน่อย โอ้โหไม่มีดิชั่นพี่ชาย
ถึงบอกไอ้ซื้อเจมไหม โอ้กูตาย
แม่กู1 ต่อ 4ทางขวาไอ้สัตว์ที่เหี้ยแค่ตะเวนตัวเดียว อ้วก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 เคลียร์ไปเลยเดี๋ยวพวกกูเกิดเล่นได้
Your middle barracks are under attack. Your middle barracks has fallen.
ถอยมันถอยไปเอาเลย
กูต้องหลบข้างหลังวะ
อัศวินให้แล้วเมื่อกี้สัตว์
โยเกอร์ทีพี ออกมาน้อง เอ๊ะหมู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  หัวบอกหัวบอก
เอ้ยหาที่นี่ดิ
ไปต่อเลยไปต่อเลยกูมีนิมกูมีนิม ใครโผล่รอบหน้าฆ่ามันเลย รีเฟรชรีเฟรชเองถือก็ได้รีเฟรชเองถือ
โนสล็อตโนสล็อต
เอาพี่กูถือเองมาดูกูสองอันติดูอันติกูดีๆนะเพื่อนๆ
มึงจะช้านะกูจะฆ่าควีนทางขวาก่อน
โอเค
เจ็กเจ็กเจ็ก
พร้อมมาเลยพร้อมมาเลย30 วิเร็ว
Here I come. Where's the party?
Radiant's courier has been killed. Dire structures are fortified.
Over here now.
กูถอยแล้วกูถอยแล้ว
The enemy's bottom tower has
ตายแล้วมันจะตายแล้วมึงออกมามันออกมามึงออกมาเลยออกมาเลยมันจะตายแล้วกูเสียแบ็คกิ้งพอก่อนพอก่อนพอก่อน
โอ้โหไม่ได้ปลาแรก
มันแข็งอยู่ไว้ มันมาเซตมันมาเซต
ดึงได้ตัวหนึ่งอะตัวอะไรก็ได้กูเข้า
ออกมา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 สแนปไปอันติสแนปไปอันติอันติไปเลยอันติไปเลยอันติไปเลย
เฮ้ยสเวนสเวนบายสเวนบายสเวนบาย
ไม่มีก๊อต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 
ยืนห่างกันหน่อยยืนห่างกันหน่อย
เป็นไม่มีก๊อต
60 วิเฮ้ยกูบายมาเลย
วีนตัดกีฟนะ
ลองเอ็นไหมเอาไง
ได้
The enemy's middle tower has fallen.
พี่นัดเอาแมสนี้ลง YouTube ด้วยนะพี่เลิฟ
กูถ้ามันบายมันออกไปก่อนนะ
ข้างหลังดู ดูควีนดูควีนดูควีนหน่อยดูควีนหน่อย เอ็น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 
สมแล้วที่มันมี 10K
โอ้โหแก๊งรีแลกแม่งแบก
แต่ว่าต่ำกว่า 11K สว่างทุกตัว
อย่าปากดี
สวัสดีครับสนใจเข้าทีมไหมครับพอดีเห็นฟอร์มแล้วถูกใจ
ไม่เข้าครับทีมมึงแตกแล้วครับ เฮียวีนอมแม่งอย่างรวยสัตว์เจ็บแม่ง ชิบหายสัตว์ ซัดยับหมา ขออนุญาตไอ้ที่นี่ได้ MVP ยัดแม่งอย่างโง่ระบบไอ้สัตว์ Dota พวกมึงพัฒนาตัวเอง